สวัสดีค่ะ ณ ขณะนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมา หรือเมืองโคราชประตูสู่อีสานนะคะ ขณะนี้เราอยู่กันที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ และเป็นแลนด์มาร์คที่ใครผ่านจังหวัดนี้ก็ต้องมาบนบานขอพรจากคุณหญิงย่าค่ะ และแน่นอนการบนบานก็ต้องมีการแก้บน การแก้บนของที่นี่นิยมกันเป็น การตำหมากถวายคุณหญิงย่า การถวายผลไม้ การรำกระบี่ตีกระบอง และการร้องเพลงโคราชค่ะ
ขอโทษครับ การแก้บนด้วยเพลงโคราชต้องทำยังไงครับ ผมเพิ่งมาแก้บนที่นี่เป็นครั้งแรก
อ๋อ เชิญศาลาไม้ทางด้านนั้นได้เลยค่ะ และไปบอกหมอเพลงโคราชได้เลยนะคะ
ทำไมต้องใช้เพลงโคราชด้วยครับ และเพลงโคราชมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ประวัติของเพลงโคราชนั้นมีการเล่าขานกันมาว่า มีนายพรานคนหนึ่งชื่อเพชรน้อย ออกไปล่าสัตว์ในเขตหนองบุญนาค บ้านหนองบุญนาค อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา คืนหนึ่งแกได้พบลูกสาวพญานาคขึ้นมาจากหนองน้ำมานั่งร้องเพลงคนเดียว นายเพชรน้อยได้ยินเสียง จึงแอบเข้าไปฟังใกล้ๆ แกประทับใจในความไพเราะและเนื้อหาของเพลง จึงจำเนื้อและทำนองมาร้องให้คนอื่นฟัง ลักษณะของเพลงที่ร้องกันเป็นเพลงกล่อม หรือเพลงคู่สอง อีกตำนานหนึ่งเล่าว่า ชาวโคราชได้เพลงโคราชมาจากอินเดีย โดยพญาเข็มเพชรเป็นผู้นำมาพร้อมๆกับลิเก และลำตัด โดยให้ลิเกอยู่กรุงเทพ ลำตัดอยู่ภาคกลาง และเพลงโคราชอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา เพลงโคราชระยะแรกๆ เป็นเพลงแบบเพลงกล่อม คนที่เรียนรู้เพลงโคราชจากพญาเข็มเพชร ชื่อตาจัน บ้านศก อยู่ชุมบ้านศก ติดกับสถานีรถไฟชุมทางถนนจิระ ที่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง เสด็จมานครราชสีมา ทรงเปิดถนนจอมสุรายาตและเสด็จไปพิมาย ในโอกาสรับเสด็จครั้งนั้น หมอเพลงชายรุ่นเก่าที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ชื่อนายหลี่ บ้านสวนข่า ได้มีโอกาสเล่นเพลงโคราชถวาย ตำนานทั้งสองถึงแม้จะต่างกันในด้านกำเนิด แต่ก็ตรงกันอย่างหนึ่งที่ว่า เพลงโคราชระยะแรกๆเล่นแบบเพลงก้อม ก้อมเป็นภาษาโคราชและภาษาอีสาน แปลว่า สั้น เพลงก้อมหมายถึง เพลงสั้นๆ ว่าโต้ตอบกล่าวลอยๆ ทั้งที่มีความหมายลึกซึ้ง หรือไม่มีความหมายเลยก็ได้ เพลงโคราชจะเริ่มเล่นตั้งแต่สมัยใดไม่มีหลักฐานปรากฏอย่างแน่ชัด หลักฐานจากคำบอกเล่าต่อๆกันมา มีเพียงว่า สมัยท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงย่าโมยังมีชีวิตอยู่ ท่านชอบเพลงโคราชมาก เรื่องราวของเพลงโคราชได้ปรากฏหลักฐานชัดเจนในปี พ.ศ. 2456
งั้นเราจะพาไปชมเพลงโคราชกันเลยค่ะ
ว่าบทแปลงมูลดอกเดอคุณโมใครก็นับว่ายาโม ดอกนายาเอ่ยว่าคุณมี ท่านขึ้นชื่อรือชาเป็นวีระสตรีจนชาวประชาพากันรักเป็นคุณมากคุณหมาย คนในตกทางจนเป็นทางจนทางโจก็มาพัฒนาคุณย่าโมเป็นที่หวังทางใจ หวังทางใจสดใสทั้งชัดเจนแต่ยังพวกเธอเขมร ท่าทางเสียง เข็ดฟ้าห่วงป่าใหญ่เหมือนคนไข่ ป่ายาใครๆก็ยกนี่ว่ายานี่เป็นสตรีที่มีประโยชน์ ตำรวจทหารก็วันทาเคารพยา ทุกคนหมดนับว่ายาเป็นจอมกระหม่อมมิงเป็นหญิงมงคล เมือง